หนังสยองขวัญที่น่ากลัวมาก มันกลับมาอีกแล้ว วันนี้หมูหอมจะพาไปดูหนังที่ดัดแปลงมาจากวัฒนธรรมอิสลาม เรื่องมนต์ดำนครใต้ บอกเลยว่าตั้งแต่ฉายรอบปฐมทัศน์ก็สร้างกระแสผีดุในชนบทของไทยอย่างหนักเลยทีเดียว น่ากลัวกว่าผีหลอกเสียอีก กลับเป็นตอนจบของหนังที่ทำให้คิดแล้วก็ขนลุก รีบไปเพื่อนซี้ของคุณให้ดูด้วยกันเลย ตามที่บันทึกไว้ในอัลกุรอาน ในยุคโบราณ มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ถูกพระผู้เป็นเจ้าสร้างขึ้น ชื่อว่ายิน นี่คือสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น แต่พวกมันกลับมองเห็นมนุษย์ได้เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาด มันสูงส่งกว่ามนุษย์ แต่ก็ต่ำต้อยกว่าปีศาจ พวกมันอยู่รวมกับมนุษย์ ทั้งดีและชั่ว และผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอและจิตใจชั่วร้าย ยิ่งง่ายต่อการถูกภูตผีปีศาจร้ายเข้าสิง เรื่องราวต้องย้อนกลับไปที่ชนบทห่างไกลแห่งหนึ่งในประเทศไทย เพื่อหนีหนี้สินก้อนโต อาวี่จึงพาภรรยาและลูกสาว มาที่บ้านพักตากอากาศในชนบทของหุ้นส่วน ที่นี่อากาศดีตลอดปีภูมิทัศน์สวยงาม ตั้งแต่ภรรยาของเขาก้าวเข้ามาในบ้าน เธอก็ชื่นชอบที่นี่มาก แต่ตอนนั้นพวกเขายังไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร และบ้านที่ไม่รู้ที่มาที่ไป มักจะหมายถึงจุดเริ่มต้นของเรื่องแปลกๆ ต่อมาภรรยาและลูกสาวสองคนก็อยู่เก็บของในบ้าน ส่วนอาเวยก็ไปกับเท็ดดี้หุ้นส่วนของเขา เพื่อไปทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมรอบๆและผ่อนคลาย แต่ดันบังเอิญ พวกเขากำลังผ่านที่โล่ง ก็เจอกับกลุ่มคนที่กำลังฝังศพอยู่ พอเท็ดดี้เห็นดังนั้น ก็รีบพาอาเหวยไปดูความครึกครื้นทันที แต่นี่มันงานศพชัดๆ ทำไมไม่มีการร้องไห้คร่ำครวญ และไม่มีพวงหรีดด้วย มีเพียงศพที่ห่อด้วยผ้าขาวผืนหนึ่ง ขณะที่อาเหวยกำลังดูอย่างสนใจ ต่อมาศพก็สงบนิ่ง ในขบวนศพที่อยู่ข้างๆ ก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นอีกอย่างไม่ทราบสาเหตุ ผู้หญิงคนหนึ่งดูเหมือนจะปกติดี ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ก็จู่ๆปากและเหงือกก็เป็นแผลขึ้นมาทันที เหมือนโดนผีเข้าเลย ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเห็นแล้ว ก็พูดขึ้นมาทันทีอย่างมั่นใจว่า ต้องเป็นจิ้นหนีในศพนั่นแน่ๆ เข้าสิงร่างผู้หญิงคนนั้น โชคดีที่หมอผีคนหนึ่งชื่อว่าลุงหวัง อยู่ที่เกิดเหตุพอดี เขาจึงสั่งจิ้นหนีทันที รีบออกไปจากร่างผู้หญิงซะ ฉันจะแย่งชิงร่างนี้ไป ลุงหวังเห็นดังนั้นก็โมโหขึ้นมาทันที ไม่กินเหล้าดีๆก็ต้องกินเหล้าโทษสินะ จึงเริ่มท่องบทสวดจากอัลกุรอาน ที่ใช้สำหรับขับไล่ปีศาจโดยเฉพาะ และเมื่อบทสวดถูกท่องออกมา ปีศาจก็เริ่มเจ็บปวดและคลุ้มคลั่ง เหมือนกับว่าอีกเดี๋ยวก็จะกินลุงหวังเข้าไปแล้ว แต่ด้วยพลังแค่นี้ของมัน มากที่สุดก็แค่เห่าสองสามครั้ง แล้วก็ฟองขาวเต็มปาก ถูกขับไล่ออกจากร่างของผู้หญิง ส่วนอาเวยืนอยู่ข้างๆ ก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยตาตัวเอง ด้วยความอยากรู้ แล้วก็เดินไปทักทายลุงหวัง แต่เฮียอวีไม่รู้หรอก เรื่องแบบนี้คล้ายๆกับวันนี้ มันจะเกิดขึ้นกับตัวเองเร็วๆนี้แหละ ส่วนลูกสาวสองคนของเขา ก็อยู่บนห้องใต้หลังคาของบ้านพักตากอากาศ และพบกับสิ่งแปลกๆมากมาย เช่นรูปผู้หญิงบนผนัง นกประหลาดในตู้กระจก และของแปลกๆอีกสารพัด มีสร้อยคอโบราณอยู่เส้นหนึ่งด้วย และเขาควายสีดำดึงดูดความสนใจของพี่น้องทั้งสองเป็นพิเศษ แต่ขณะที่พวกเธอกำลังพิจารณาอย่างละเอียด จู่ๆก็มีเสียงดังตุ๊บในกองของรกทำให้พี่น้องทั้งสองตกใจไม่น้อย ตอนแรกพี่น้องสองคนคิดว่ามันแค่หนูวิ่งเล่น ก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก และเพราะพี่สาวอย่างน้องเมย์ชอบเขาควายนั้นมาก จึงได้นำติดตัวไปด้วย แต่เด็กอย่างเธอจะรู้ได้อย่างไร ของที่ยิ่งเก่าแก่ก็ยิ่งแปลกประหลาด ห้ามแตะต้องง่ายๆ แน่และขณะที่เธอนอนหลับสบายในยามวิกาล ลมหนาวพัดกระหน่ำมาจากนอกหน้าต่างอย่างฉับพลันทำให้หลี่เหมยหลับไม่ลง จึงอยากไปหาอะไรกินในตู้เย็น แต่ขณะที่เธอกำลังจะกลับห้อง กลับพบว่าประตูตรงหน้ากลับแกว่งไกวอย่างประหลาด เห็นฉากนี้ หนูสวยทั้งกลัวทั้งอยากรู้ เธอเดินไปจะเปิดประตู สุดท้ายก็ใช้แรงเยอะมาก ดึงจนมือจับหลุดออกมาเลย แต่ประตูก็เหมือนติดกาว 502 ไว้ ดึงยังไงก็ไม่เปิด แต่ที่แปลกกว่านั้นอยู่ข้างหลัง ขณะที่เธอกำลังจะไป แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียง ประตูที่ตัวเองพยายามเปิดเท่าไหร่ก็ไม่เปิด กลับเปิดออกอย่างง่ายดาย แล้วก็ปิดลงเองในทันที เหตุการณ์นี้ทำเอาตกใจไม่น้อย เธอคิดว่าเป็นแม่ จึงเดินไปดู เงาที่ยืนอยู่บนบันไดที่ว่างเปล่า กลับเป็นการพิสูจน์ว่า นั่นไม่ใช่แม่ของเธอ แต่เมื่อน้องเมย์เข้าไปใกล้ เงานั้นก็หายไปอย่างลึกลับ เช้าวันถัดไป น้องหิมะกำลังเปลี่ยนผ้าอนามัยอยู่ในห้องน้ำ ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูขึ้นมา เธอไปเปิดประตู แต่กลับเห็นชายหญิงแปลกหน้าสองคนยืนอยู่หน้าประตู ผู้หญิงที่ชื่ออีซ่าบอกว่าเป็นเพื่อนของเท็ดดี้ หลังจากรู้ว่าลูกบิดประตูบ้านเสีย เธอจึงพาน้องชายมาซ่อม แต่นี่มันเรื่องเล็กน้อย ทำไมต้องให้คนมาสองคนด้วยล่ะ เห็นได้ชัดว่าพี่น้องคู่นี้มีจุดประสงค์อื่น ตอนที่น้องชายกำลังซ่อมมือจับอยู่ อีซ่าก็เข้าไปในห้องน้ำ แล้วก็เก็บผ้าอนามัยของโชเซตขึ้นมาอย่างลับๆล่อๆ แล้วก็เอาออกไปข้างนอก หลังจากที่พี่น้องทั้งสองคนจากไปแล้ว อีซ่าก็ไปหาพี่ชายที่เป็นพ่อมดของเธอ แล้วก็เอาภาพถ่ายที่ขโมยมาได้ให้เขา และคนที่อยู่ในรูปก็คือครอบครัวของอาเหวยทั้งสี่คน ต่อจากนั้นพี่ชายก็จัดตั้งแท่นบูชาภายในบ้าน แล้วทำพิธีกรรมต่อหน้าผ้าอนามัยที่ขโมยมาจากบ้านอาเหวยและรูปถ่าย ข้าขอร้องเจ้าจงตามข้ามา ข้าจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้า ฉันจะซื่อสัตย์ต่อเธอ ถ้าฉันผิดคำพูด ฉันจะยอมสละชีวิตเพื่อชดใช้ เห็นได้ชัดว่าระหว่างอีซ่ากับครอบครัวของอาวี ต้องมีความแค้นฝังหุ่นอย่างร้ายแรงแน่ๆ ถึงได้ใช้ยาพิษแบบนี้ แก้แค้นครอบครัวนี้ทั้งสี่คน และในคืนนั้นเอง ขณะที่ภรรยาของอาวีกำลังหลับสนิท แรงลึกลับบางอย่าง ได้ดึงผ้าห่มของเธอออกช้าๆอย่างฉับพลัน แต่พอหัวเจอรู้สึกตัวเพราะความหนาว เธอก็คิดว่าตัวเองขยับตัวมากเกินไป จนทำให้ผ้าห่มหลุดไป แต่ขณะที่เธอลุกขึ้นไปปิดหน้าต่าง เธอก็พบว่ามีบางอย่างยืนอยู่ข้างล่าง เจ้าจะเป็นทาสของฉัน มือของพี่สาวถูกแมงป่องต่อย แล้วเธอก็แหงนหน้าขึ้นไปดูอีกครั้ง มินอตอนอกหน้าต่างก็หายไปในทันที เนื่องจากตอนนี้เธอเอาแต่สนใจบาดแผลของตัวเอง ดังนั้นเธอจึงไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ทางด้านอาเหวยกลับถูกเสียงกรีดร้องทำให้สะดุ้งตื่นขึ้นมา ถูกแขวนอยู่หน้าบ้านของพวกเขาแบบนั้น เห็นได้ชัดว่าเป็นฝีมือของใครบางคน แต่ว่าใครเป็นคนทำ แล้วพวกเขากระทำผิดต่อใคร ทั้งคู่คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก และหลังจากวันนั้น แล้วเรื่องน่ากลัวก็เริ่มต้นขึ้น เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทีละอย่าง วันนั้นพี่สาวกำลังเก็บจานอยู่ ก็ไออย่างไม่รู้สาเหตุอย่างหนัก เสียงไอหนักขึ้นเรื่อยๆ จนไอเป็นเลือดออกมา เธอคิดว่าตัวเองคงเหนื่อยเกินไป จึงนอนลงบนเตียงเพื่อจะนอนหลับ แต่ในขณะนั้น ประตูห้องกลับถูกเปิดออกโดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนเปิด แล้วก็ปิดลงไป คิดว่าอาจจะเป็นลูกสาวมีอะไรบางอย่าง พี่สาวหัวจึงรีบตามไปโดยไม่คิดอะไรมาก หลังจากค้นหาอยู่พักใหญ่ เธอก็พบลูกสาวตัวน้อยของตัวเองที่ทางเข้าห้องใต้ดิน ในที่สุด ข้างในมืดและน่ากลัว มือไม่ถึง5ทิศ เธอเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกสาว จึงเปิดไฟฉายโทรศัพท์ขึ้นมา ค่อยๆเดินลงบันไดไป แต่ยิ่งเธอเดินเข้าไปลึก เธอยิ่งรู้สึกว่าไม่ถูกต้อง เพราะข้างในมืดมากจริงๆ เมื่อขนาดนี้แม้แต่พี่สาววัย30กว่าอย่างเธอ ก็อดรู้สึกกลัวไม่ได้ แต่ลูกสาวตัวน้อย จะเป็นไปได้อย่างไรที่ไม่มีเสียงอะไรเลยสักนิด เจ๊หัวรู้สึกแปลกๆ จึงเปิดไฟฉายโทรศัพท์ค้นหาลูกสาวไม่หยุด แต่ในขณะนั้นเอง มีสิ่งกลมๆกลิ้งๆอยู่สิ่งหนึ่ง มันปรากฏขึ้นที่ข้างเท้าของเธออย่างกระทันหัน พี่สาวดอกไม้ก้มลงเก็บมาดูด้วยความสงสัย แต่เพียงเสี้ยววินาทีต่อมา ก็ทำให้เธอตกใจจนแทบตาย นั่นมันลูกตาที่เปื้อนเลือดอยู่ และท่ามกลางความตกใจ ในที่สุดเธอก็พบลูกสาวที่มุมหนึ่งของห้องใต้ดิน ได้ในที่สุด แต่ตอนนี้เสี่ยวเสวียคุกเข่าอยู่กับที่ ไม่ว่าพี่สาวจะเรียกเธออย่างไร เธอก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆ เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ พี่สาวทนไม่ไหวแล้ว เธอเดินไปหาลูกสาวอย่างสั่นเทา ไม่คิดว่าจะได้เห็น พี่หัวตกใจจนวิ่งหนีแทบไม่ทัน เก้าอี้ข้างๆก็ขยับไปมาเองโดยไม่ทราบสาเหตุ ประตูก็เปิดไม่ออก แม้กระทั่งลูกตาที่พี่หัวเก็บมาได้ ก็กลับมาหาพี่หัวอีกครั้งในตอนนี้ ใครเป็นเทพเจ้าเจ้า โชคดีที่สุดท้ายแล้ว ทุกอย่างที่พี่หัวได้ประสบพบเจอมา ทั้งหมดเป็นเพียงฝันร้าย เธอก็ค่อยๆสงบสติอารมณ์ลงได้ แต่เรื่องประหลาดกลับไม่หยุดลงเพียงแค่นั้น คืนหนึ่งดึกๆพี่สาวดอกไม้เพิ่งซื้อของเสร็จกำลังจะพาหนูสวยกลับบ้าน รถกลับดับอยู่กลางสี่แยกโดยไม่ทราบสาเหตุ อย่างไรก็ไปต่อไม่ได้ พี่สาวหัวฟ้านั่งจุดไฟอยู่นานมากแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นปฏิกิริยาอะไรเลย และขณะที่แม่ลูกทั้งสองกำลังประหลาดใจอยู่นั้น ก็เห็นแสงไฟถนนไม่ไกลออกไปนั้นอีกครั้ง มีมนุษย์หัววัวยืนอยู่ นั่นคือสัตว์ประหลาดที่พี่สาวหัวฟ้าเห็นในคืนนั้น แต่ในขณะที่แม่ลูกทั้งสองจ้องมองกับมนุษย์หัววัวนั้น แล้วมินอตอร์ก็หายไปอย่างกระทันหัน เห็นเหตุการณ์นี้ เสี่ยวเหมยยังคงสงสัย แต่แม่ของเธอดูจะไม่สนใจแล้ว เธอจึงเหยียบคันเร่งเตรียมตัวออกไปทันที แต่เพียงเสี้ยววินาทีต่อมา หลังจากเหตุการณ์นี้ แม้พี่สาวจะรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด แต่ลูกสาวคนโตของเธอกลับจากไปอย่างไม่มีวันกลับ กับเหตุการณ์เช่นนี้ พี่สาวทั้งเจ็บปวดและหมดหนทาง เธอคร่ำครวญร่ำไห้บนเตียงอย่างที่สุด สามีเห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปปลอบโยน แต่พี่สาวกลับร้องไห้หนักขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นความผิดของเธอ บ้านหลังนั้นมีบางอย่าง มันทำร้ายฉันและลูกสาวของเรา ได้ยินภรรยาพูดอย่างนั้น อาวิก็รู้สึกว่าไม่ถูกต้อง เขาจึงตามหาอีซาตามเบาะแส และเมื่ออีซาเห็นอาวิ แววตาของเธอก็แสดงออกถึงความเล็กน้อย ในที่สุดเธอก็กลับมา ความสัมพันธ์ระหว่างอีซาและอาเหวยไม่ธรรมดา ทั้งสองเคยเป็นคนรักกัน แต่ตอนนี้กลับเป็นเหมือนศัตรูกันในระดับหนึ่ง และจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็เพราะอาเหวยทิ้งเธอไปก่อนหน้านี้ จึงทำให้อีซาเก็บความแค้นเอาไว้ เธอจึงร่วมมือกับหุ้นส่วน หลอกลวงให้ครอบครัวสี่คนนั้นมาที่นี่ทั้งหมด แล้วให้พี่ชายแอบลงคาถาทำให้พวกเขาถูกภูตผีปีศาจรุมเร้า สุดท้ายก็ต้องตายอย่างอนาถแต่เพียงแค่นี้ก็ยังไม่เพียงพอที่จะคลายความแค้นในใจของนาง ด้วยเหตุนี้นางจึงคว้ามีดขึ้นมาอีกเล่ม ต้องการจะลงมือฆ่าไอ้ผู้ชายเลวคนนั้นด้วยตัวเอง ฟังคำกล่าวโทษของอีซา อาเหวยเสียใจอย่างสุดซึ้ง แต่ถ้ารู้เช่นนี้ก็จะไม่ทำเช่นนั้นตั้งแต่แรก และตอนนี้สิ่งเดียวที่เขาทำได้ ก็คือมอบชีวิตของตัวเองให้กับอีซาเพื่อแลกกับความปลอดภัยของครอบครัว แต่ในขณะนั้นพี่ชายของอีซาปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน และขัดขวางน้องสาวไว้ แต่การกระทำของเขาไม่ได้หมายความว่าจะปล่อยให้อาเหวยไป แต่เป็นการมอบตุ๊กตาจินนี่ที่ทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับครอบครัวของพวกเขา เป็นของขวัญต้อนรับให้กับอีกฝ่าย เขาต้องการจะดูด้วยตาตัวเอง ว่าครอบครัวสี่คนนี้จะถูกจินนี่ทรมานอย่างไร แค่นี้มันก็สาแก่ใจกว่าแค่ฆ่าพวกมันไปเฉยๆ แล้วด้วยความจำเป็น อาวีจึงต้องจากไป เขาจะต้องแบกรับคำสาปหนักอึ้ง ถูกบีบบังคับให้ใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาและลูกสาวด้วยความหวาดกลัวและไม่สงบ พร้อมกันนั้นเขาก็รู้ดีว่าลูกสาวคนโตของเขาตายไปแล้ว คนต่อไปที่จะถูกลอบสังหาร น่าจะเป็นลูกสาวคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเขาจึงรีบกลับบ้าน ปรากฏว่าพอก้าวเข้าประตูบ้าน ก็เห็นภรรยายืนอยู่ที่มุมห้องอย่างประหลาด และลูกสาวก็วิ่งหนีออกไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ พอเห็นอย่างนั้นอาเหวยจึงรีบวิ่งลงไปชั้นล่าง ตามรอยลูกสาว ไล่ตามไปจนถึงป่า แต่เสี่ยวเสวียกลับวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆจนเสียหลัก สุดท้ายก็ล้มลงกับพื้น และเมื่อเธอลุกขึ้นยืนอีกครั้ง วิญญาณในตัวเธอ ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว แทนที่ด้วยปีศาจร้ายที่น่ากลัว เมื่อเห็นเหตุการณ์ตรงหน้า อาวีก็ได้แต่ยืนนิ่งงัน ไม่รู้จะทำยังไงดี โชคดีที่ในยามคับขัน น้องชายของอีซ่าก็พาคุณลุงหวังมาถึงที่นี่อย่างกระทันหัน ที่แท้แล้วเมื่อครู่ ขณะที่อวีและอีซ่ากำลังสนทนากัน เทียนจู้ก็แอบซ่อนตัวอยู่ ได้ยินทุกอย่างเข้าไปหมด แต่เขากลับเกลียดการกระทำของพี่สาวและพี่ชายมาก ฉันจึงเลือกที่จะอยู่ข้างอาเหวย แล้วลุงหวังก็เริ่มท่องคาถา เพื่อจัดการกับปีศาจที่อยู่ในตัวเสี่ยวเสวียแต่ปีศาจตนนี้มันแข็งแกร่งเกินไป คาถาของลุงหวังไม่เพียงแต่ไม่ได้ผล กลับทำให้มันโกรธจัดยิ่งขึ้นไปอีก มันลอยตัวขึ้นไปในอากาศ กางแขนออก แค่ชั่วพริบตาเดียวก็เหวี่ยงลุงหวังกระเด็นไปไกลกว่า10 เมตรแล้ว ลุงหวังหมดหนทางแล้วจริงๆ จึงอยากให้เอาตุ๊กตาจิ้นหนีมาให้ตัวเอง ตอนนี้คงมีทางเดียวคือเผาตุ๊กตาตัวจริง ถึงจะหยุดทุกอย่างได้ แต่ตอนที่ลุงหวังฝ่าลมเย็นเยือกมาอย่างยากลำบาก ใช้ไฟแช็กจุดไฟเผาตุ๊กตาจิ้นหนีในตัวเสี่ยวเสวีย มันควบคุมร่างของเสี่ยวเสวียก่อน แล้วดึงมือของละหวังอย่างโมโห แค่ใช้แรงนิดเดียวก็ทำให้มันขาดได้ทันที แล้วกดหัวของเขา แค่ปังเดียวก็ส่งละหวังไปในทันที ทำให้เสี่ยวหวังเสียใจจนสติแตกและร้องไห้ไม่หยุด ถึงตอนนี้อาเหวยจึงได้แต่ตามลูกสาวต่อไป กลัวว่าเจิ้นหนีจะทำร้ายเสี่ยวเสวีย แต่ระหว่างที่ตามไปนั้น อาเหวยกลับมาถึงห้องใต้ดินบ้านโดยไม่ตั้งใจ เขาเห็นมนุษย์หัววัวตัวนั้นที่นี่ แล้วในวินาทีต่อมาก็ถูกมันโจมตีอย่างฉับพลัน จับผมอาเหวยแน่น แล้วก็กดเขาลงกับพื้นถูไปมาอยู่เรื่อยๆ แต่ตอนที่คนนั้นอยากฆ่าอาเหวย สติของเสี่ยวเสวียก็กลับคืนมา เธอกำมีดควบคุมมือซ้ายของตัวเอง อยากจะฆ่าตัวตาย เพื่อยุติเรื่องเลวร้ายทั้งหมดนี้ แต่อาเหวยไม่อยากเห็นลูกสาวตายแบบนั้น จึงเข้าไปดึงรั้งอย่างสุดชีวิต แต่ด้วยพละกำลังของเขาเพียงคนเดียว ก็ไม่เพียงพอที่จะดึงตัวเสี่ยวเสวียที่อยู่ด้านหลังออกมาได้ หารู้ไม่ว่าขณะที่เขากำลังสิ้นหวัง หัวเจียก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังอย่างฉับพลัน ช่วยสามีดึงลูกสาวกลับมา และเสี่ยวหวังก็มาถึงที่นี่ในที่สุด ท่องคาถาในคัมภีร์อันกุรอาน แม้จะร่วมมือกันหลายคน ก็ยังไม่สามารถช่วยลูกสาวคนรักของพวกเขา ให้พ้นจากเงื้อมมือของท่านจิ้นหนีได้ พวกเขาจึงได้แต่กอดศพลูกสาว ร่ำไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ และหัวใจก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ไม่นานหลังจากนั้น ทั้งคู่ก็จัดงานศพให้ลูกสาว แล้วเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้น ก็สงบไปได้ระยะหนึ่งแล้ว แต่แล้ววันหนึ่ง เท้าจูก็ถามพี่ชายตัวเองว่า เอาเข้าจริงแล้ว ได้นำครอบครัวของอวีไปถวายแด่เทพเจ้าเมืองหรือเปล่า แต่พี่ชายกลับบอกความลับที่ยิ่งคิดยิ่งน่ากลัวออกมา เขาบอกน้องชายว่า ฉันไม่ได้ทำของใส่พี่อวีเลย ทุกอย่างที่ครอบครัวเขาเจอ ก็ไม่เกี่ยวกับฉัน ส่วนที่ฉันทำไปดูเหมือนจริงมากก่อนหน้านี้ ก็แค่แกล้งทำไปเท่านั้น ฉันไม่อยากให้เห็นน้องสาวของฉันอีซ่าติดอยู่กับอดีต เลยต้องช่วยเธอเล่นละครเรื่องนี้ให้จบ แต่ถ้าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องโกหก แล้วผู้ที่สิงอยู่ในร่างของเสี่ยวเสวียกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับอาเหวยจริงๆ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เห็นได้ชัดว่าเบื้องหลังยังมีเรื่องลับซ่อนอยู่ และต้นตอของเรื่องทั้งหมดนี้ ต้องย้อนกลับไปที่หุ้นส่วนของอาเหวย ที่จริงแล้วตัวตนที่แท้จริงของเท็ดดี้กลับเป็นทายาทชาวนครใต้ และบ้านที่อาวิอาศัยอยู่ ก็เป็นบ้านของยายเขาเช่นกัน ยายของเขาเป็นหมอผีที่โด่งดังที่สุดในละแวกนี้ เคยช่วยเหลือชาวบ้านมาหลายคน แก้ไขเรื่องราวมากมายที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ แต่การทำเช่นนี้มากเกินไป ก็จะทำให้ตัดอายุขัยได้ ยายของเขารู้สึกว่าตัวเองอายุจะไม่ยืนยาวแล้ว ก็ไม่อยากตายเร็วขนาดนั้น เลยใช้เวทมนต์กับวิญญาณของตัวเอง สุดท้ายก็กลายเป็นปีศาจ โชคดีที่ตอนนั้นลุงหวังยังแข็งแรง พลังเวทมนต์ก็อยู่ในช่วงพีค หลังจากที่พบความผิดปกติ เขาจึงใช้พลังเวทมนต์ทั้งหมดที่มี ไปผนึกปีศาจไว้ในสิ่งของชิ้นเล็กๆ ที่ดูไม่สำคัญ และสิ่งของชิ้นนี้ก็คือเขาสัตว์ที่น้องสาวสองคนของเสี่ยวเสวียพบเจอในห้องใต้ดินนั่นเอง แต่ก่อนหน้านี้ลุงหวังได้เตือนทุกคนไว้แล้วว่า ของแปลกประหลาดแบบนี้ต้องเก็บรักษาอย่างดี แล้วมันไปโผล่ในห้องใต้ดินได้ยังไงกัน คำตอบที่อยู่เบื้องหลังนี้ บ้าคลั่งเสียสติจริงๆ เป็นหนี้ธุรกิจอยู่มาก และในฐานะหุ้นส่วนของเท็ดดี้ก็ต้องได้รับผลกระทบเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงคิดหาวิธีที่ดีแบบนี้ขึ้นมา เพื่อกำจัดอวีให้ตาย เพราะตายแล้วก็จบเรื่อง คนคนนี้ตายไปแล้ว งั้นหนี้ก้อนโตนี้ก็คงจะลบล้างได้แล้วสินะ และเท็ดดี้ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ก็คงจะรอดตัวไปได้ใช่ไหมล่ะ จนถึงตอนนี้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ เราไม่ได้เห็นเงาผีสักตัว แต่กลับเห็นความโลภของมนุษย์ที่น่ากลัวกว่าผีเสียอีก มันอยู่ที่ที่มืดมนยิ่งกว่านรกเสียอีก ด้วยดวงตาแห่งความโลภจ้องมองทุกสิ่งบนโลก เอาละค่ะวันนี้ขอจบเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฉันคือหมูหอม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ